Hallo allemaal สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สาวไทยแดนกังหันจะพาทุกคนมาทำเมนูปลากระป๋องผัดไข่ขยี้กันนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ เราไปดูส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง มีส่วนผสมก็จะมีปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องนะคะ ใช้ไข่ไก่สองฟอง แล้วก็มีหอมแดงกระเทียม ตะไคร้พริกสด ต้นหอม อันนี้ซอยไว้นะคะ แล้วก็เราจะปรุงรสชาติตามชอบนะคะ ด้วยมะนาว ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เติมน้ำมันลงในกระทะนะคะ จากนั้นก็ใส่ปลากระป๋องลงไปผัดนะคะ ขยี้เนื้อปลาเล็กน้อยนะคะ ให้ได้ชิ้นตามที่ต้องการนะคะ จากนั้นก็ผัดเนื้อปลาสักครู่นะคะ เติมหอมแดงกระเทียม ตะไคร้พริกสดที่หั่นไว้ลงไปนะคะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอผัดส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ ผัดให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ จากนั้นเราก็ตอกไข่ใส่ลงไปนะคะ ขยี้ไข่ให้เข้ากับปลากระป๋องที่ผัดไว้นะคะ ตะล่อมไข่ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ไม่ต้องให้ไข่สุกมากนะคะ เอ่อ ให้มีลักษณะเหมือนกับที่เราทำไข่ขยี้ปกตินะคะ พอเราได้ลักษณะไข่ที่ต้องการแล้วนะคะ ก็ปิดไฟ แล้วก็ใส่ต้นหอม แล้วก็บีบมะนาวลงไปนะคะ ผสมส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมจะตักเสิร์ฟได้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทุกคนลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องสาวไทยแดนกังหันด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ดุยดุย